มะไฟ ลางสาด ไม้กวาดอย่างดี ป่าเขียวขจี มากมีสมุนไพร คนห้วยปากทอดน้ำใจงาม บ้านห้วยปากทอด หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ขอนำเสนอผลงาน หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ต่อคณะทำงานคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นจังหวัดแพร่ ดังนี้ค่ะ บ้านห้วยปากทอด เดิมเป็นหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลแม่จั๊ว ได้รับการแยกเป็นตำบลห้วยไร่ เมื่อพุทธศักราช 2514 ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอเด่นชัย ห่างจากอำเภอเด่นชัยประมาณ 15 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดแพร่ประมาณ 35 กิโลเมตร มีประชากร 867 คน เพศชาย 431 คน เพศหญิง 436 คน แบ่งออกเป็น 14 คุ้มบ้าน 371 ครัวเรือน สถานที่สำคัญในหมู่บ้าน วัดห้วยไร่ อุโมงค์เขาพึง ที่หยุดรถไฟเขาพึง โรงเรียนบ้านห้วยไร่ สถานีรถไฟห้วยไร่ อนุสรณ์สถานบ้านเกิดเสาชิงช้า การยึดหลักสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยโดยจัดประชุมหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวสารราชการ รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดห้วยไร่ และผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าร่วมการประชุมอย่างสม่ำเสมอ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตั้งจุดตรวจเพื่อความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยอย่างต่อเนื่อง การขับเคลื่อนกิจกรรม สร้างความปรองดองสมานฉันท์ในการบริหารจัดการปัญหา และความต้องการของราษฎรในหมู่บ้าน โดยการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค ทำฝายชะลอน้ำ ปลูกป่า อนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม การขับเคลื่อน กิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ งานเทศน์มหาชาติ และประเพณีลอยกระทง กิจกรรม ทอดผ้าป่าสามัคคี วัดห้วยไร่ งานทอดกฐิน วัดห้วยไร่ กิจกรรมวันเข้าพรรษา พิธีเจริญพุทธมนต์ และสืบชะตาหลวง แบบล้านนา กิจกรรม รดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุ กิจกรรม บูรณะเมรุเผาศพ ฌาปนสถานบ้านห้วยปากทอด เนื่องจากสภาพชำรุดทรุดโทรม โดยราษฎร ร่วมแรงร่วมใจกัน จนสำเร็จลุล่วง มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ ระหว่างส่วนราชการ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองท้องที่อย่างสม่ำเสมอ รณรงค์ใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร การจัดกิจกรรมเทิดทูน และธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ มีการประดับธงและพระบรมฉายาลักษณ์ตามสถานที่สำคัญ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ประธานอสปช.เข้าร่วมโครงการอำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ร่วมกันทำความสะอาดและซ่อมแซมสถานที่สาธารณะภายในหมู่บ้าน ได้แก่ วัด ถนน ศาลา ที่หยุดรถไฟ ทุกวันสำคัญ และทุกเดือน มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตโดยการส่งเสริมอาชีพ ที่สำคัญ เช่น สวนมะไฟ สวนทุเรียน และพืชผักสวนครัว ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ กิ่งกาชาดอำเภอเด่นชัย วัด โรงเรียน ภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาหมู่บ้านและสงเคราะห์ราษฎร ด้านเศรษฐกิจ มีการส่งเสริม การจัดตั้งลานรับซื้อยางพารา ลานขายทุเรียน เพื่อลดต้นทุนการขนส่ง และส่งเสริมการจ้างงาน ภายในหมู่บ้าน การแก้ไขปัญหายาเสพติด นำผู้ป่วยยาเสพติดเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจำนวน 12 คน ผลสำเร็จของการส่งเสริมให้ราษฎรในหมู่บ้านมีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม โดยคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการคือโครงการ ซ่อมแซมสะพาน และถนนคอนกรีตโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ ดำเนินการแล้วเสร็จ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ผลงานเชิงประจักษ์ ที่ราษฎรใช้หลักประชาธิปไตย เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ให้เกิดเป็นรูปธรรม เกิดความปรองดองสมานฉันท์แก่ประชาชนในหมู่บ้าน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างนายนุนามสมมุติ และนายวันชัยนามสมมุติ ซึ่งมีที่ดินอยู่ติดกัน โดยนายนุร้องว่านายวันชัยได้นำไม้จามจุรีในสวนของตนไปขาย นายวันชัยรับว่าได้ขายไป ในราคา 6,000 บาท แต่ได้นำเงินไปใช้จ่ายแล้วเหลือเงินเพียง 3,000 บาท กรรมการหมู่บ้านจึงได้ไกล่เกลี่ยให้นายวันชัยชดใช้เงินที่คงเหลือแก่นายนุจำนวน 3,000 บาท ส่วนที่เหลืออีก 3,000 บาท ให้นายวันชัยชดใช้ด้วยการตัดหญ้าที่สวนผลไม้ของนายนุ ทั้งสองฝ่ายตกลงตามข้อเสนอ คณะกรรมการอสปช.บ้านห้วยปากทอดหมู่ที่ 2 ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ